สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบนาฬิกาเศษๆใกล้ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับนำข่าวดีมาบอกพี่น้องชาวสกลนครนะครับ ผู้ที่ฝากเงินบัญชีเล่มแดงหรือบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคครับ จังหวัดสกลนครนะครับได้มีการจับสลากมอบโชค รางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค เดือนสิงหาคม สองห้าหกหก จับสลากเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับณหอประชุมที่ว่าการอำเภอพังโคนนะครับจังหวัดสกลนคร รางวัลใหญ่แจกทองคำแท่งหนัก สามสิบ บาทนะครับ ผู้ได้รับรางวัลก็คือ นายประวัติ พรหมสุริครับ นายประวัติพรหมสุริเป็นผู้ฝากเงินบัญชีเล่มแดงหรือบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคสาขาคำตากล้านะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอให้ท่านติดต่อ ขอรับรางวัล ที่สาขาคำตากล้าครับนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนำบัตรบัญชีธกสเล่มแดงไปด้วยนะครับในวันและเวลาที่ธกสเขาเปิดทำการนะครับ ซึ่ง ธกสเขาจับฉลากเมื่อ สี่ สิงหาคมนะครับก็นำข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ ส่วนรางวัลอื่นๆเราพยายามหาข้อมูลอยู่นะครับว่าใครได้รางวัลอะไรบ้างสาขาไหน ในจังหวัดสกลนครเนี่ยใครฝากบัญชีเล่มแดงสาขาไหน อำเภอไหนได้รางวัลอะไรนะครับ เรากำลังหาข้อมูลมาลงคลิปให้อยู่แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะรู้ก่อน ไปดู Facebook ที่เขาไลฟ์สดไปแล้วเมื่อ วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับเขาไลฟ์สดทาง Facebook ในการจับฉลากมอบโชคนะครับเราก็จะแนบลิงก์ Facebook ของ สำนักงานธกส จังหวัดสกลนครไว้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกนะครับไปกดดูที่ลิงก์คอมเมนต์แรก สำหรับท่านใดพี่น้องท่านใดที่มี ที่ใช้ Facebook นะครับ ท่านก็ไปกดดูลิงก์ที่คอมเมนต์แรก ใต้คลิปนี้นะครับก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบที่เขามีการถ่ายทอดสด ที่เขาบันทึกไว้ทาง Facebook นะครับ เขาก็จะมีการอ่านรายชื่อผู้ได้รางวัลนั้นรางวัลนี้เป็นระยะระยะจนถึงรางวัลสุดท้ายก็คือรางวัลทองคำแท่งหนัก สามสิบ บาทเป็นของนายประวัติพรหมสุริฝากเงินที่สาขาคำตากล้านะครับก็แสดงความยินดีด้วยส่วนผู้อยากรู้ก่อนว่าใครได้รับรางวัลอะไรที่อะไรบ้างไปกดลิงก์ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ สำหรับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ